แล้วทีนี้ล่ะ เอฟ ซี ทีนี้ล่ะ คนอย่างสถาปนิกทรงพรเนี่ยนะ ไม่จำเป็นต้องทำงานเลยก็ได้นะ ไม่ต้องทำเลย เหตุผลล่ะ มันมีเหตุผลนะ เอฟ ซี เพราะสถาปนิกทรงพรเป็นคนขยันนะ ขยันมามหาศาล ขยันแบบโหดๆเลยนะ ขยันแต่เด็กนะครับ ตั้งแต่ประถม ปหนึ่ง ปสอง หรือปหกเลย เพราะแต่ก่อนไม่มีโรงเรียนอนุบาลนะครับ เรียนรัฐเลย ย้อนไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ ปหนึ่งเนี่ย ก็ขยันวาดรูปขยันอ่านหนังสือคัดลายมือน่ะ กลับมาบ้านก็ทำ ตอนครูสอนก็ตั้งใจเรียนตลอดนะครับ ไม่เคยขาด ขนาดป่วยนะ ตัวร้อนๆเนี่ย ยังต้องไปเรียนนะ ไปก็ไปเองเลยนะ ถีบจักรยานไปนะ พ่อแม่ก็ขยันทำงานไม่เวลาที่จะไปส่งนะ <laughs> ต้องไปกลับเองนะ แต่เด็กนะ แต่ประถมนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เด็กกับประถมนะครับ กลับมาเนี่ยเพื่อนชวนไปเล่นหมากเก็บหมากฮอตไปเที่ยวยิงกิ้งก่าไปขุดแย้ไปเล่นน้ำนะ ไปเที่ยวเล่นน่ะพูดง่ายๆ ไปดูหนังกลางแปลงก็ไม่ไปนะครับ ทำงาน ทำงานที่นี่มาครับ หัดวาดรูปน่ะ วาดรูปลายเส้นลงสีอะไรต่างๆ ลายไทยภาพรามเกียรติ์เนี่ย เอามาลอกเลยนะ จากวัดกำแพงวัดก็จำมานะครับ เรียนเก่งนะ ได้ที่หนึ่งตลอดนะครับ ตั้งแต่ประถมถึงมัธยม อ่า ได้ที่หนึ่งนะ ได้ที่หนึ่งตลอด ซ้อนกันทุกปีอ่ะ ทุกเทอมได้ที่หนึ่ง บางเทอมก็พลาดบ้างได้ที่สองก็ไม่เป็นไรนะ นิดหน่อยเพราะว่าเรามัวแต่วาดรูปวาดรูปเนี่ย จนถึงเที่ยงคืนเลยนะ เด็กประถมเนี่ย เด็กแปดขวบเก้าขวบนะ วาดรูปลงสี ลงทั้งสีน้ำสีโปสเตอร์ ซื้อกระดาษเองนะ ซื้อกระดาษหนังไก่ หนังหมู ตอนนั้นนะครับ ไปซื้อในร้านค้าแผ่นใหญ่ๆอ่ะนะครับ มาวาดรูปลงสีเลย แล้วทีนี้พอไปเรียนที่คณะสถาปัตย์ ก็ขยันเรียนอีกนะครับ ขยันเรียนนะครับ วิชาวาดภาพอีก สเก็ตเนี่ย แล้วก็มีการผลเรียนดี ได้เกียรตินิยมด้วยนะ แล้วก็ได้รับทุนด้วย ทุนได้ทุกปีนะครับ แล้วก็ไม่เคยเล่นการพนันพวกสนุกเกอร์ พวกเนี่ยเล่นไพ่เนี่ย ป๊อกเด้งอะไรไม่รู้เรื่องนะ ใครจะเล่นก็เล่นไป แล้วก็ทำแต่งาน แล้วก็ช่วงตอนเย็นน่ะก็ไปช่วยเขาค้าขายนะครับ ไปอยู่กับบ้านคนจีน เพราะคนจีนเขารักไง รักเด็กคนเนี้ยรัก ขยันมากนะ ยังไงก็รักอ่ะ เพราะเป็นคนขยันนี่นะครับผม แล้วก็เรียนจบมา ช่วงที่เรียนน่ะ ปิดเทอมตั้งแต่เทอมเล็กเทอมใหญ่ ก็ไปเขียนแบบรับจ้างขายตลอดนะ ไปทำกับที่บริษัทหลายบริษัทเลยนะครับ ทั้งคุมงานทั้ง ทั้งเขียนแบบนะ เมื่อก่อนน่ะ เขียนรีลอยใส่กระดาษไข ยังไม่มีเขียนกับคอมพิวเตอร์นะ เอฟ ซี ลำบาก เขียนแบบนักออกแบบสถาปนิกสมัยนั้นน่ะ ขยันทำสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยคือ ไม่ไปเสเพลไม่ไปเที่ยว ไม่ไปมั่วสุม ไม่ไป การพนันยาเสพติดไม่ยุ่งเลยนะขนาดที่พักเนี่ย บ้านคนจีนเนี่ย ต้องเดินผ่านโต๊ะสนุกเกอร์ทุกวันนะมีคนไปเล่นเรายังไม่ไม่ไปยุ่งเลย คนชวนเพื่อนชวนไป ทำสิ่งไม่ดีนี่ก็ไม่เอาขนาดภาษาที่เป็นคำหยาบภาษากอไก่สระอูมอม้าสระอึงองูเนี่ย ตัวตะกรวดตัวเงินตัวทองเนี่ยนะ ตัวทองไม่เอาไม่พูดนะครับโลกเทวาไม่พูดเลย นะครับทำแต่งานขยันนะทั้งวาดรูปเขียนแบบทำงานสารพัดปิดเทอมไม่เคยว่างเว้นนอนดึกตลอดนะแล้วก็เป็นผู้ที่สอนตัวเองได้ สอนตัวเองได้ไหม <laughs> โอ้เรื่องพวกนี้ถ้าเพื่อนจะตัดไปเพราะว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาไม่เอายิ่งดี อยู่คนเดียวยิ่งดีได้วาดรูปมีสมาธินะได้เขียนนิยายภาพ ขายอ่ะครูสมัยก่อนมาจ้างให้สุพรวาดรูปนะวาดรูปภาพประกอบการเรียนสมัยก่อนยังไม่มีไอทีแบบนี้ไม่มีนะครับทุกวันนี้เนี่ยนะครับก็ขยันทำงานวันละยี่สิบสองชั่วโมงนอน สองสาม ชั่วโมงถ้าผู้หญิงคนไหนเนี่ยเขาได้สัญญาณไปนะสบายไม่ต้องดูแลกับข้าวกับปลาเนี่ยเสาร์อาทิตย์มาหรือวันปกติมาตั้งน้ำร้อนอันเดียวเนี่ยในวันก็ดื่มกาแฟแค่นี้นะครับเดี๋ยวหารับทานเองนะเดี๋ยวหุงข้าวหุงข้าวไว้ก็ได้นะ เดี๋ยววันจะต้มไข่เองหรือไม่ต้องสนใจเรื่องข้าวอ่ะเขาก็ทำงานมันเพลินไปไงเพราะงั้นน่ะ เป็นบุคลิกที่สอนตัวเองได้และขยันขันแข็งยังไงล่ะ เอฟ ซี